อ่ามินดี้อีกจานเข้าเซิร์ฟวีเข้าเซิร์ฟวีเข้าเซิร์ฟเอ้ยหมายถึงแบบมันมีเซิร์ฟวีแบบทุกคนมินดี้ terrible มากเกี่ยวกับพวก manhunt พวกนี้ ไปจาเรามาเลยเธอ terrible เกี่ยวกับ manhunt พวกเนี้ย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ อ๋อ สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ใน Survival Odyssey ซึ่ง เอ่อพวกเราจะมาทำ Manhunt นะทุกคนในเกมนี้พวกเราจะมาทำ Manhunt ถ้าทุกคนไม่รู้ Manhunt ก็คือแบบเราจะตามล่ามินดี้จนมินดี้ตาย กติกาก็คือเราสามารถ respawn เท่าไหร่ก็ได้ แต่เธอมีอยู่แค่หนึ่งชีวิต เข้าใจหรือเปล่ามินดี้
โอ้ยเออ
ที่สุดของเธอคือวิ่งหนีแล้ว แล้วก็ goal ของคลิปนี้ของเธอก็คือ
ก็คืออะไร พูดมาสิ
เอาของที่ดีที่สุดในเกม สาม
สองหนึ่งเริ่ม
สองหนึ่งเริ่ม เราน่าจะเกิดใกล้ๆเธอ bro เราอยู่ไกลอะ
ในที่สุด
เอากระเป๋าเราก็ reset ด้วยหรือเปล่าเอานะ เออแต่ทุกคนเรางงนะทำไมเราเวลห้าสิบหกอะเรางงมากเลยอะแบบเราเคยเล่นเกมนี้หรือเปล่าหรือว่าอะไร หรือว่าเราหรือว่าเราทำคลิป เราก็เลยได้เวลห้าสิบหกหรือเปล่า เออเราน่าจะเคยเล่นเกมนี้แต่เราจำไม่ได้นะ หรือไม่ก็เป็น bug ก็เราจำไม่ค่อยได้ทุกคน แต่ว่ามินดี้เราจะมาฆ่าเธออุ้ยมีศัตรู โอเค เออเดี๋ยว สร้างเรือพาย
เฮ้ยแล้วคงแขนเราเป็นไรอ่ะ
sailboat
นี่นะ ดูนะ
เออเธอรีบๆไปเถอะ
แขนเราหมุนนะ
เธอรีบๆไปเถอะเพราะจะฆ่าเธอ เอาแล้วเราต้องขับเรือที่ดีขึ้น อ๋อ เราขอดูก่อนอะไรดีที่สุด เออที่ดีที่สุดก็คือ God Sword เออเออเธอต้องเอา God Sword ได้เธอถึงจะชนะ รีบๆนะเธอไม่มีเวลานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาฆ่าเธอ <laughs> เราจะมาฆ่าเธอ เราเห็นเธอจะอูฟเธอเลย
ฉันกดไม่ได้
รีบวิ่งหนีเถอะมินดี้ คือแบบเธอ terrible มากใน Manhunt อะ โอเค เราจะเพราะว่าเราวางแผนที่จะสร้างเรือใหญ่ก่อน Sailboat
วิอยู่นี่ อย่ามองดิ
มี ice raft ด้วย Big bush เราจะทำ sailboat หกอันนี้ใช้ resources เยอะกว่านะ โอเค แล้วก็ รอคนนี้ ทำลาย bush ก่อน small bush โอเค มีอุกกาบาตตกลงมา อุกกาบาตน่าจะให้ของดีนะ ไปแล้ว นี่ไงทำไมเราขับไม่ได้ อ๋อเออเราก็ขับได้ เดี๋ยวเราจะมาหาเธอนะ เรามีเรือที่ดีกว่านี้แล้วนะ ไป เธออยู่ไหน เรากำลังตามหาเธออยู่ แมนฮันต์นี้เราจะต้องชนะเธอให้ได้ เธออยู่ไหน เราควบคุมเรือนี้ไม่ค่อยเป็น
ฮะ
อุ้ย เออ สคริปต์ของเรือนี้ทำให้เราขยับยากหน่อย อุ้ย เราเจอเกาะที่มีต้นไม้เยอะๆแฮะ
น้องคงแอบมองหน้าจอเราอะทุกคนตอนนั้น
เยอะ เธออยู่ไหนนะ
หยุด
อย่างแรกเราคิดว่าออมในการชนะเธอเราจะต้องคราฟเออ ธนู แล้วก็อ่อม แล้วก็เออ ลูกธนู ลูกธนูอยู่ไหน ลูกธนูอยู่ไหนนี่ เราหาไม่เจอลูกธนูอะ
ลูกธนูคืออะไร
bro ทำไมรู้ว่า arrows ไง
ลูกของธนู
bro เราใช้คา pickaxe ด้วย bro คาไม่ได้ต้องทำลายต้นไม้นี้ก่อน jungle tree เรากำลังมาหาเธอนะมันดี
นะคงเธอไม่รู้หรอก ฉันมีอันนี้นะ ฉันสั่งฉัด
Nobody cares.
ฉันสั่งฉัดเธอได้
เธอมีอะไร อ๋อ แต่เราเกิดใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ทำไมเรามีธนูอ่ะ
มาดิ
ออกบัก
น้องคงมันทำอาหารได้ป่ะเอียนเนี่ย
ไม่บอกเราก็ไม่รู้ ว่าแต่เรางงนะแป๊บเดียวเราเวลห้าสิบเจ็ดแล้วแบบเราเวลห้าสิบห้าตั้งแต่แรกได้ยังไงก่อนเราอาจจะเคยเล่นก็ได้ อ๋อนี่ไง Let's go แล้วก็เอ่ม นี่ไหนเออแต่เราปลดล็อก crafting recipe เยอะมากเลย เออเราปลดล็อก crafting recipe เยอะมากพอเราเวลห้าสิบหกอะเข้าใจไหมเนี่ย
เออ
stone pick stone คราฟได้แล้วนี่ bro ครับ นี่เอานี้ออกไป ปึ๊บเข้าไปแล้วก็เอานี้ขยับมาตรงนี้ ก็นี้ออกไปอ่ะ หามินดี้ดีกว่าแมนดี้ where are you แมนดี
ฉัน้น่ากินไก่กินยังไงก่อน
เรารู้ว่าเธออยู่เกาะนี้นะ
เอากินเนื้อเปล่าโอเค
bro เราเผลอเปลืองธนูเรา bro อ๋อเราฆ่าหอยทาก เออเราฆ่าหอยทาก bro เราไม่มีสติ๊กเหรอ คลิปนี้ยาวหน่อยนะที่สุดมินดี้เธอเก่งซะดี Your skill bro is dead. โอเคนี่ไง
อันนี้ช่วยอะไรอ่ะ ไอเตาเผาไฟเนี่ย
Stone pickaxe ทำอาหารมั้งเอามาฆ่าเธอแล้วนะมินดี้ I'm coming I'm coming I'm coming
มาดิ มาสิ มาสิ
ขับธนูเยอะๆก่อน
ในที่สุดปิดปากสักที
Banana ถ้าเราเห็นเธอเราจบอยู่ ตามหามินดี้ละ <laughs> ดูซิชุดเกาะ นี่ ดู
นั่นมันนะคุงนี่
เฮ้ยมินดี้เห็นเราเหรอ เท่ากับเราอยู่ใกล้แล้ว <laughs> แต่อย่างแรกเราขอขุดอันนี้ก่อนไม้สำคัญมากในเกมนี้ เห็นใครกระดึบกระดึบ เล็กๆนี่นี่ มาไปละอยู่ไหนเอ่ยอ๋อหิน อยู่ไหนแมนดี้แมนดี้ แมนดี้ เออแต่เรางงนะเราเวลห้าสิบห้าตั้งแต่แรกได้ไง
ว้าวเธอหยุดเอ่อของเดิม
เฮ้ยเราได้ยินเสียงเธอแล้ว ขอบคุณนะที่บอก
เสียงว่าอะไร
<laughs> กลับไปที่เรือดีกว่า
แล้วคงแอบมองอ่ะนะคงโกงอ่ะ
กลับไปที่เรือดีกว่า You can run but you can't hide เราไม่ได้จะพูด เธอดำดำ อยากรู้ว่าทำไม
ดำดำอะไร
เธอไม่ขโมยเรือเราอ่ะ ดำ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  เธอดำดำเธอไม่ขโมยเรือเราอ่ะ
ฉันคิดแบบนั้นแต่ว่าเธอเธออยู่ใกล้กว่า
เธออยู่ไหนนี่
รีบไป
นี่ไม่ใช่เกมซ่อนแอบนะมันคือเกมแมนฮันเฮนเดอร์แล้วเฮนเดอร์เอริโกเตอยู่ตรงนั้น
ไหนมองฉันสิ
เมื่อกี้เราเห็นแบบ
ไม่ใช่ฉันนะคุณ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเรารู้เรารู้เรารู้เราจะมาหาเธอแล้วเดี๋ยวเตรียมวิ่งหนีได้เพราะเราเร็วกว่าเธอ ไปทางไหนนี่ทางนี้ กราฟิกก่อน โอ้ กราฟิกเต็ม เฮ้ยมีคนพายเรืออยู่ตรงนั้นนะ มาแล้วตื้อตื้อตื้อ
ฉันขึ้นเกาะลอยฟ้า
ตื้อ ตื้อ
ฉันดำดำมาก
ตื้อ
รีบไปสิว่ายเรือ ฉันไม่เห็นเธอนะรู้ปะ
You're too late มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วมาหาเธอแล้วมาถึงน้ำตกแล้วมาถึงแล้ว
มาดิ ขึ้นมาสิฉันมีปืนฉันมีนะฉันมีนะฉันมีนะ มาดิเรือเธอใหญ่เกินอ่ะบิ๊กบัมบัมอ่ะ ดูดิ อุ้ยนั่นกูขึ้นมาเลย
ไม่เราไม่ลอยอ่ะ
เธอต้องคลิกคือ ไม่พูดดีกว่า
บอกเรามาแล้วเราจะเออถูกสตันหรือเปล่า ขึ้นเรือ ว่าเธอขึ้นได้
มันมาแล้วนี่กู
โอเคขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเฮ้ยเรือเรือเรือหล่น
<laughs> คราวนี้นี่แหละตานี้นี่แหละ
ได้แค่เรือจิ๋ว ได้แค่เรือจิ๋วใช่ปะเนี่ยได้ เรือจิ๋วครับ วางไว้ตรง นี้
อุ๊ย
เรามาหาเธอแล้วเด้
อุ๊ยลื่นมากเลยอ่ะอุ๊ยลื่นมากเลย ลื่นมากเลยอ่ะ
เตรียมวิ่งหนีเลยมันเด้เตรียมวิ่งหนี
แล้วคง ลื่นมากเลยอ่ะ
เธอหนีเราไม่ได้หรอกมันเด้เธอไม่มีวันได้ไอเทมที่ดีที่สุดในเกมนี้หรอก
อุ๊ยรีบขึ้น
ไม่เราลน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  ไม่ เราเล่นอยู่
อัดอัดอยู่ป๊าป๊า เอ้ย อุ้ยมันลื่นมากเลยแต่ฉันก็กระโดดข้ามมาได้อ่ะอุ้ย มาดิแน่จริงก็กระโดดข้ามมาสิ
เอ่อดิเธอน่าจะเตรียมหนีนะ แต่ยังติดอยู่ตรง
เด้อเธอผ่านอันนี้ได้เปล่าเพราะมันลื่นมากเลยนะรู้ป่ะ มือฉันจะออกแล้วนะ อิ๋วอะไรสีม่วงๆเนี่ย อุ้ย
สวยเกินว่าไงมีโมอายด้วยเหรอเราเห็นเรือเธอแล้ว
ขึ้นมาสิเธอตกแน่
เฮ้ยเราหิวไม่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 เราหิว ไม่ไม่ไม่
เธอไม่เธอไม่ฆ่าไก่อ่ะเธอ
เฮ้ยเจอหอย เฮ้ยเจอไก่
ฉันจะลง
yes ไก่ไก่ไก่
น่ากลัว
กินเนื้อไก่กินเนื้อไก่สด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 
จึง เอ้ยเราจะลง
โอ้ยเราเห็นแล้ว โรที่นี่เลื่อนจังเลยขึ้นยังไงเนี่ย
เธอต้องกระโดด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 
อ๋ออยู่
อุ๊ยฉันบอกเธออะ
<laughs> ก็
ฉันบอกเธอทำไม
ดำดำ
ถ้าเกิดถ้าเกิดฉันกระโดดลงไปฉันตายแน่เลยอุ้ย อุ้ยฉันไม่ตายด้วย
กลับมา
ฉันดำดำมากนั่นไงนะคุงฉันเห็นเธอแล้ว เดิน slow motion อยู่อะ ฉันจะไปที่นี่
ไม่นานแหละ
อุ้ยนะคุงขี่เรือมาแล้ว
เราจะอุ๊บเธอ
ครับขับเรือขับเรือ ขับเรือแล้วรีบไปอะ
เฮ้ยพายอยู่ไหนอยู่
นะคุงมาเร็ว
น้อง
เธอบังคับโคตรยาก
โอ้ยธนูยิงได้ใกล้อ่ะ ไม่ได้การแล้ว
ดำดำมากดำดำมากเธอดำดำมาก
เออ
อยู่ตัวอะไรอ่ะ รีบไปละฉันรีบไปละ อุ้ยฉันหิวฉันหิวแต่ว่าไม่เป็นไรฉันไม่ยิงค่ะ
เราจะตามเธอจนกว่าเธอจะอดอาหารดูเหมือนว่าเธอเดินเข้าไปในปลาฉลามนะ
เพราะฉลามไม่ทำอะไรเรา อีนึกอุ้ยนึกมึงมาเลย
<laughs> ขี้ขาด เราจะตามเธอจนกว่าเธอจะอดอาหารไป <laughs> ได้ละได้ละ เย้เราชนะ
อ้า